สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาสวัสดีกันต้นเดือนสิงหาคมนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารที่ 3 สิงหาคมค่ะ ตอนนี้นะคะสถานการณ์เรื่องโควิดนะคะ ที่อเมริกาเองนะคะ แล้วก็ทุกๆประเทศเลยนะคะ รวมถึงประเทศไทยเรานะคะ มียอดพุ่งนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งๆที่แต่ละประเทศนะคะก็มีวัคซีนนะคะ ให้กับประชาชนของแต่ละประเทศนะคะ แต่ก็ยังมี ยอดเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าโควิดเนาะมัน กลายพันธุ์เนาะ มันก็มีสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วัคซีนที่เรามีอยู่นะคะ มันก็ยังไม่ได้แบบว่า 100% เนาะ ตอนนี้นะคะที่เรารู้ๆกันก็จะมีนะคะตัว Delta Variant ตัวนี้นะคะที่ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งมีการติดได้ง่ายนะคะ แล้วก็ติดเร็วด้วยนะคะ ถ้าดูตามกราฟนะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูกราฟนะคะว่าแต่ละวันนะคะมีการติดเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ กราฟตัวนี้นะคะทุกคนสามารถ search เข้าไปดูใน Google ได้นะ วันว่าทุกคนคงจะรู้เนาะ คือยอดมันนะคะเพิ่มสูงขึ้นนะคะในแต่ละวันนะคะ เดี๋ยววันให้ดูนะ ตั้งแต่เนี่ยวันที่ 6 นะคะ 6 มิถุนายนนะคะ ก็จะมีการติดแบบว่า 7 วันนะคะ เฉลี่ยแล้วก็เป็นหมื่นนะคะ 11,000 เลยนะคะ แล้วก็มาจนถึงวันนี้นะคะ ก็ดูตามกราฟเลยนะคะ ก็ วันที่ 2 สิงหานะคะ ที่ล่าสุดที่เขาอัปเดตนะคะ ก็ปาเข้าไปนะคะ 7 วันก็ 85,000 กว่านะคะ คือถ้าทุกคนอยากจะทราบนะคะว่าแต่ละวันนะคะมีเคสเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ สามารถเข้า search เข้าไปดูใน Google ได้นะคะ ว่าแต่ละวันอย่างเงี้ยมันเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งยอดเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ รวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะคะ ทุกคนก็ ที่ทำงานวันเองนะคะ ก็มีการพูดถึงโควิดตัวนี้นะคะไอตัวเดลต้าตัวนี้นะคะ คือเขาบอกว่ามันต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะคะ ก็จริงๆแล้วนะที่ทำงานวันอะ ตรวจโควิดเนี่ย ทุกเดือนนะคะ เดือนละ1ครั้งนะคะ แต่ก่อนโน้นนะที่มันระบาดนะเราตรวจทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละ1ครั้ง แต่ว่าพอมันเพลาๆลงนะคะ ซึ่ง ในทาวที่วันอยู่นะคะ เมื่อเดือน2เดือนที่แล้วมันเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่ วันดู คนติดเชื้อในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ 26 คนนะคะ ก็ตอนนี้เราก็เลยตรวจเดือนละ1ครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันระบาดหนักนะคะ เห็นที่ทำงานบอกว่าเราก็ต้องกลับมาตรวจอีกเป็นอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ รวมไปถึงคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะคะ ก็ต้องได้รับการตรวจโควิดอีกเหมือนเดิมนะคะ อย่างรัฐลุยเซียนานะคะ ก็มีผู้ติดนะคะโควิด-19 เนี่ยนะคะ ภาย ภายใน สุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ประมาณ 11,000 รายนะคะ แล้วก็ในฟลอริดาเองนะคะ ก็มีการ กลับมาใส่แมสอีกนะคะ ก็คือเหมือนmandatory นะคะ ให้หมายถึงว่าให้ต้องกลับมาใส่แมสอีกนะคะ CDC นะคะยังมีการพบว่านะคะ 74% เลยนะคะของ ผู้ติดเชื้อนะคะในแมสซาชูเซตส์นะคะได้รับการ ฉีดวัคซีนอย่างครบถ้วนนะคะ แต่ก็ยังมีการติดโควิดอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะประเทศที่มีการล็อกดาวน์นะคะ แถวบ้านเรานะคะก็จะมีประเทศไหนบ้างนะคะ ก็จะมี ที่วันดูข่าวนะคะ ก็จะมีฟิลิปปินส์นะคะ ประเทศไทยนะคะไทยแลนด์แล้วก็เวียดนามนะคะ ก็จะมีการล็อกดาวน์เป็น พื้นที่นะคะ hotspot นะคะคือพื้นที่สีแดงที่เป็นแบบมีคนติดเยอะๆนะคะเขาก็จะล็อกดาวน์นะคะ รวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะคะ ตามข่าวเลยนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนวันได้พูดถึงบิลที่เขาต้องการเสนอเข้าไปในแพ็กเกจตัว 3.5 trillion นะคะ ก็คือไอตัว 4,000 ถึง 8,000 เหรียญนะสำหรับผู้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่า Adult Tax Credit นะคะ ก็มันคล้ายๆกับ Childtaxcredit นะคะเขาก็มีการเหมือนกับ เสนอเข้าไปอยากให้มี เงินตัวนี้นะคะ เป็นเงินออกมาช่วยเหลือประชาชนนะคะ ในตัว 3.5 trillion นะคะ แต่ จะให้สำหรับผู้ใหญ่นะคะ มันเหมือนกับคล้ายๆกับเงินให้กับเด็กเป็นรายเดือนนะคะ แต่อันนี้มันค่อนข้างจะ ยอดค่อนข้างจะสูงนะคะ 4,000สำหรับ คนเดียวนะคะ คู่สมรสก็ประมาณ 8,000 นะคะ คือคนที่มีคุณสมบัติไอ้ตัวนี้นะคะ ก็คือผู้ที่มีรายได้ ต่ำกว่า under นะคะ 90,000 เหรียญต่อปีนะคะ อย่างที่วันพูดไปคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ ดูนะคะ ก็ลองเข้ากลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมันก็มี คนที่ จะ <laughs> introduce bill ตัวใหม่นะคะ ที่พูดกันที่วันเคยกล่าวไว้คลิปที่แล้วนะคะไอตัว 1,200 เหรียญนะคะ วันเกริ่นไว้คร่าวๆนะคะ แต่วันไม่ได้ลงวิดีโอนะคะ ทีนี้วิดีโอนี้มันก็จะมาพูดถึง คนที่นะคะเสนอบิลตัวนี้นะคะไอ้1,200 เหรียญต่อเดือนเนี่ยนะคะ ให้กับคนอเมริกันทุกคนเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวที่เขาพยายามจะผลักดันนะคะ เข้าไปในแพ็กเกจตัวไอ้3.5 trillion เหมือนกันนะคะ คืออย่างที่วันเคยบอกนะคะ แต่ละคนแต่ละ representative นะคะเขาก็พยายามจะ เสนอบิลแต่ละบิลเข้าไปนะคะว่าอันไหนน่าจะเป็นไปได้นะคะไอตัวคลิปล่าสุดที่วันลงไปก็คือ เป็นตัวที่เขาพยายามจะผลักดันเข้าไปในตัวนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือ Adult Tax Credit นะคะ ก็ มันก็คล้ายๆกับ Childtaxcredit อย่างที่วันบอกไปนะคะ แต่ตัวนี้นะคะมันค่อนข้างจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ บิลตัวนี้นะคะเสนอโดย <laughs> แทน ชื่อไม่รู้ว่าจะอ่านถูกไหมนะคะ ชื่อแก อะไรอิลานโอมาใช่ไหมแกเป็น representative เหมือนกันนะคะ ก็ได้เสนอแพ็กเกจตัว 1,200 เหรียญต่อเดือนนะคะ อยากให้มี ในบิลตัวถัดไปนะคะ ก็คืออยากให้กับคนอเมริกันทุกๆเดือนนะคะ คืออิลานโอมานนี่ค่ะเขาเคย support เงิน 2,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ อยากให้มีเงิน stimuluscheck นะคะ แต่มาคราวนี้แกเสนอ เงิน 1,200 เหรียญต่อเดือนนะคะ อยากให้มี ใน แพ็กเกจตัวถัดไปคืออยากให้มีเงินช่วยเหลือออกมานะคะ ในจำนวน 1,200 เหรียญต่อเดือนนะคะ ให้กับทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็คุณสมบัตินะคะของ บิลที่เขาเสนอตัวนี้นะคะ ก็คือ 1,200 เหรียญต่อเดือนให้กับผู้ที่มีรายได้ที่ มีรายได้อยู่ที่ 75,000 เหรียญต่อปีนะคะสำหรับซิงเกิลนะคะ แล้วก็คู่สมรส 150,000 เหรียญนะคะ แล้วก็ครอบครัวไหนนะคะที่มีรายได้อยู่ที่ 112,500 ต่อปีนะคะ ก็จะมีสิทธิ์รับเงิน 1,200 เหรียญตัวนี้นะคะ แล้วก็เขามีให้ 600 เหรียญต่อเดือนนะคะ ให้กับ เด็กด้วยนะคะ แต่ที่นี้รายละเอียดเนี่ยวันยัง เขาแค่เสนอนะคะ อยากให้มันมีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะที่ อยากจะเสนอนะคะเงิน หรือบิลเข้าไป เพื่อจะเอาไปใส่ในไอตัว 3.5 trillion นะคะ ซึ่งมันเป็นเงินจำนวนเยอะนะคะ แต่ละคนก็ พยายามจะเสนอบิลต่างๆเข้าไปเพื่อจะให้นะคะเอามาช่วยเหลือ ในช่วงที่มี โรคระบาดตัวนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยังไม่หมดไปนะคะ แล้วก็ยังมีตัวใหม่ๆเข้ามา อย่างที่วันเคยเกริ่นไว้ก็คือไอ้ตัวเดลต้าเนี่ยนะคะ คือมันยังไม่จบไง ทีนี้คนก็ยังเดือดร้อนกันเยอะนะคะ แต่ว่า ตัวไหนอันไหนที่เขาเสนอไปเขาคงไปพิจารณาว่าอันไหนมันจะเหมาะสมที่สุดนะคะ วันก็ อ่านดูนะคะ ซึ่งบิลตัวที่เขาเสนอตัวใหม่นี้นะคะไอตัว 1,200 เหรียญเนี่ยเขา มีชื่อว่า Support Act นะคะ คือ เป็นตัวใหม่ที่เขาเสนอล่าสุดนะคะ แต่อาจจะมีมาเรื่อยๆ หรือเปล่าวันก็ไม่ทราบนะคะ ก็คือตัวที่เราพูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะคะ มันก็มีตัว 4,000 ถึง 8,000 เหรียญนะคะ ซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินเยอะเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ออกมาเป็น stimuluscheck อาจจะเป็นคล้ายๆให้เป็นรายเดือนเหมือนกับเงินช่วยเหลือของเด็กนะคะ Childtaxcredit แต่ว่าอันนี้มันเรียก Adult Tax Credit นะคะ ซึ่งจะให้สำหรับผู้ใหญ่จะมีลูกหรือไม่มีลูกก็คุณก็มีสิทธิ์ จะได้รับเงินตัวนี้ แล้วก็คุณมีรายได้อยู่ under 90,000 เหรียญต่อปีนะคะ แล้วก็อันใหม่ที่อิลฮาน โอมาร์ได้เสนอนะคะ เหมือน introduce bill ตัวนี้ก็คือเขาเรียก Support Act นะคะ ก็อยู่ที่ 1,200 เหรียญนะคะ ต่อเดือนนะคะ ซึ่งเขาจะ มีรายละเอียดนะคะในข่าวที่วันอ่านนะคะ แต่ว่า อันไหนมันที่เขาจะให้ผ่านหรือเสนอเข้าไปมันจะเอาไปใส่ในบิลที่เขากำลัง ทำอยู่ตอนนี้หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยอิลฮานโอมานี่นะคะ แกเคย support ไอตัว 2,000 เหรียญนะ 2,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ แล้วก็แกก็มาเสนอบิลตัวนี้นะคะ พอสรุปพอจะได้นะคะว่าตอนนี้นะคะคนที่ผลักดันเรื่องเงิน stimuluscheck เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวที่เราพูดกันตอนนั้นก็คือจะมีไอตัว 2,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ จ่ายหนึ่งครั้งแล้วก็อีก 1,000 เหรียญทุกเดือนเป็นเวลา 1 ปีหลังจากโควิดจบนะคะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัว 4,000 แล้วก็ 8,000 เนี่ยนะคะ คือคู่สมรสแล้วก็ซิงเกิลนะคะ แล้วก็มีตัว 1,200 เหรียญให้ทุกๆเดือนนะคะ ที่เขากำลังแบบพยายามเสนอเข้าไปนะคะ ก็ต้องมารอดูอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ วันก็มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะ วันก็ <laughs> วันนี้อากาศดีนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ ก็ไม่ร้อนมากนะคะ ก็ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันก็พยายามดูแลสุขภาพ ในทุกๆวันนะคะ แต่ว่า ก็ ระมัดระวังตัวให้มากที่สุดในการ ออกไปข้างนอก ตอนนี้วันก็กลับมาใส่แมสเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่า ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่วันไปซื้อของนะวันก็ไม่ได้ใส่หน้ากากเลยนะ เพราะว่าเขาขึ้นพื้นที่สีเขียววันก็เลยกับแฟนก็เลยไม่ใส่หน้ากาก แต่พอได้เห็นข่าวไอ้ตัวเดลต้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะกลับมาใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า <laughs> กลัวเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> ยังไงก็ดูแลสุขภาพค่ะ คลิปนี้วันก็เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ